สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับนะการดูดวงของช่องเราก็จะเน้นให้คุณผู้ชมดูด้วยความผ่อนคลายสบายใจนะครับแต่ผมดูด้วยความจริงจังนะครับนะดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าดีถ้าตรงรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ตรงใจไม่ต้องรับไม่ต้องซีเรียสนะครับนะท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับภายในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับวันนี้เราก็จะมาดูดวงกันแบบ pick a card pick a deck เลือกกองไพ่เช่นเคยโดยมีไพ่ให้เลือก3กองนะครับมีกองที่1สีแดงนะครับหลวงพ่อทันใจกองที่2สีเหลืองพระขุนแผนแล้วก็กองที่3สีม่วงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อคำตอบที่โดนใจที่สุดแต่ถ้าอยากดูทุกกองเลยเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นกันไม่ต้องซีเรียสนะครับประมาณนี้นะและหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครมองว่าคุณน่ารักมากในสายตาเขามีใครแอบมองอยู่นะจ๊ะใครมองคุณว่าคุณน่ารักมากในสายตาเขานะครับ กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี pick a card วันนี้นะคุณที่เลือกไพ่กองที่1คุณได้ไพ่ ราชาเหรียญ King of Pentacles The Fool โอ้โห1ถ้วย Ace of Cups 6ดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ6ดาบระยะทางความทางไกลแบบนี้หรือมีการเดินทางบ่อยๆก็ได้ เด็กถือดาบเด็กดาบ Page of Swords The World โอ้โหดีครับดี2เหรียญ Two of Pentacles โอเคแล้วก็ The Devil เจ้าปีศาจก็มามีคำเตือนนิดหน่อยแล้วก็7ดาบ Seven of Swords และปิดท้ายด้วยสวยงาม The Lovers กองนี้พลังงานค่อนข้างดีเลยนะครับเปิดมาใบแรกก็ดูน่าสนใจเลยกับราชาเหรียญเขาเป็นใครคนที่มองว่าคุณน่ารักในสายตาเขามาดูกันคุณกองที่1ใครมองว่าคุณน่ารักในสายตาเขานะครับใบแรกมาเป็นราชาเหรียญเลย ดูท่าทางเป็นคนดีมีสตังค์มีฐานะประมาณนี้ตัวแทนของราชาเหรียญไม่ว่าในโลกความเป็นจริงเขาหรือเธอจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนี่คือพลังงานรวมดูได้หมดและไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะมีโอกาสตรงหรือไม่ตรงก็ได้ถ้าตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่น คนดีมีสตางค์ทายแบบนี้ความเป็นคิงเหรียญนะครับแล้วก็ไม่ใช่คิงเหรียญธรรมดาเป็น เรียกว่าเป็นคนมีสตางค์ที่มีความสุขล้านลาด้วย บางท่านอาจจะกำลังเจอหนุ่มลันลาสาวลันลาแบบนี้ที่ฐานะดีเขามาจีบคุณหรือไม่อย่างไรลองสังเกตคนรอบๆตัวดูนะครับเป็นไปได้กรณีที่1อาจจะไม่ได้มาจีบแต่อาจจะมองคุณอยู่ห่างๆด้วยความชื่นชมหรือกรณีที่2เข้ามาจีบแล้วแต่คุณยังไม่ชอบเขา คุณยังตั้งการ์ดตั้งดาบปกป้องตัวเอง คุณรู้สึกยังไม่ชอบหน้าตาคนนี้ยายคนนี้ตั้งแต่แรกเห็นอารมณ์ประมาณว่า เอ้ย รวยแล้วไง เอ้ย playboy playgirl หรือเปล่าลันลาเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ คุณจะตั้งกำแพงรับไว้ก่อน ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ การไม่รีบเปิดรับใครเข้ามาเร็วเกินไปถือเป็นสิ่งที่ดีในการป้องกันตัวเองคุณทำถูกแล้ว แต่เอาจริง ๆ แล้วคนนี้ไม่ได้มีพิษภัยอะไรเลย เขามองคุณอยู่ด้วยความชื่นชม ไม่ว่าจะรู้จักกันด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เขาอยากเข้ามาทำความรู้จักคุณให้มากกว่านี้ อยากมายื่นความสัมพันธ์ดีๆให้นะ หยิบยื่นถ้วยใบเบิ่มเทิมให้หนึ่งถ้วยถ้วยใบใหญ่เลยนะ อยากมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะรู้จักกันได้ยังไง หรือเขารู้จักคุณฝ่ายเดียว จากการไปร่วมงานต่างๆ แล้วเขาเห็นคุณคุณอาจจะไม่เห็นเขาแบบนี้ เขาชื่นชมคุณอยู่ห่างๆเขามองคุณว่าคุณน่ารักนะ มีโอกาสที่จะเป็นคนทางไกลก็ได้ เรียกว่าไม่ได้มีโอกาสจะมาเจอกันบ่อยๆ นานทีปีหนมีอีเวนต์มีกิจกรรมใดๆ จึงได้มีโอกาสมาเจอกันแบบนี้ คุณไม่ค่อยชอบหน้าเขาตั้งแต่แรกเห็นเพียงแต่ว่าเขามาดี เพราะฉะนั้นพลังงาน The World จึงขึ้นมาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าจะคบหาในอนาคต ถ้าเขามาเผยใจ ถ้าเขามาชื่นชมคุณต่อหน้า หรือแม้แต่มาเปิดเผย ความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันชอบเธออยู่เราชอบเธออยู่แบบนี้รู้สึกดีกับคุณจังเลย คุณน่ารักจังเลยแบบนี้ อยากให้คุณลองเปิดใจสักนิดหนึ่งสักครึ่งหนึ่งก็ได้ว่าคนนี้น่าจะรับไว้พิจารณาเป็นเพื่อนก็ยังดีนะครับในเบื้องต้นยังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องคนรักไม่ต้องคิดไกลอะไรมากมาย เพราะว่าดูแล้วยังใหม่ต่อกันค่อนข้างมากนะครับ แล้วเขาก็ยังรักสนุกมีความลันลาอยู่ คนคนนี้ <laughs> ลันลานี่ไม่ได้แปลว่าเจ้าชู้ที่ไปจีบใครไปทั่วแต่หมายความว่ามีชีวิตมีความสุขอะเป็นคนไม่ค่อยกังวลอะไรแล้วไม่ค่อยคิดถึง ปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ดูทรงแล้วเขามีอย่างที่บอกนะความราชาเหรียญน่ะมีตังค์แล้วก็สามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้ หรือมีตัวช่วยมีบุคคลช่วยเยอะอะไรแบบนี้ทำให้ชีวิตเขาค่อนข้างสุขสบายพอสมควร นี่คือที่มาของคำว่าลันลาลันลาในที่นี้ The Fool ไม่ใช่คนเจ้าชู้ ไม่ใช่จะไปจีบใครส่งเดชแต่เขาชอบคุณเขามองว่าคุณน่ารัก อยากเข้ามาทำความรู้จักคุณให้มากขึ้น คุณไม่ชอบเขาในทีแรก และมีโอกาสที่คุณอยากจะหนีให้ห่างจากเขาด้วยซ้ำในแว็บแรก ๆ ที่ได้รู้จักกันไม่ว่าเขาจะติดต่อคุณมาทางไหนก็แล้วแต่เป็นไปได้ว่าในบางกรณียังไม่รู้จักกันดีพอแต่เพื่อนคุณอาจจะทำตัวเป็นพ่อสื่อแม่ชัก แนะนำคนนี้มาให้ก็เป็นไปได้ แล้วคุณก็ยังไม่ชอบอยากจะหลีกลี่หนีหาย ไม่อยากเจอไม่ถูกชะตาบอกไม่ถูก แต่ว่านะมีแต่ <laughs> แต่อะไร แต่พอคุณได้รู้จักกับเขาสักพักหนึ่งแล้ว คุณรู้สึกว่าเขาก็มีเสน่ห์ดีนะ คนคนนี้ดูมีเสน่ห์ดี ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร ถ้าได้รู้จักกันแล้วนะสักพักนะครับ ถ้าพลังงานตรงรับไว้นะครับ ถ้าไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ พลังงานกองนี้มีมาแบบนี้หมายความว่าแรกทีเดียวคุณไม่ชอบเขา แต่ถ้าได้พบได้เจอกันมากขึ้น ได้คุยกันมากขึ้น คุณจะชอบเขามากขึ้น คุณจะลดกำแพงลดดาบลงแล้วรู้สึกว่าเขาช่างมีเสน่ห์เหลือเกินนะ เจอเจ้า Devil เข้าไปแล้ว Devil มาแปลว่าความมีเสน่ห์ในแง่ดี ถ้าในแง่ไม่ดีถ้าโดน Devil ควบคุมเราจะกลายเป็นคนลุ่มหลง ซึ่งเราต้องบริหารจัดการชีวิตให้ดี ตอนนี้คุณสามารถบริหารจัดการหัวใจจิตใจตัวเองได้ว่า อย่าเพิ่งไปลุ่มหลงเขา ถึงเขาจะดูดีมีเสน่ห์ทำให้คุณเริ่มชอบเขาขึ้นมาบ้างแล้ว แต่อย่าเพิ่งไปลุ่มหลงมาก ดูไปก่อนถูกต้องแล้ว ดูไปก่อนไม่ต้องรีบสองเหรียญชัดเจนไม่ต้องรีบกับความสัมพันธ์นี้ เขายังอยู่ให้คุณพิจารณาอีกนาน คนคนนี้จะไม่หายไปไหนง่าย ๆ เขาจะยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอีกนาน ให้คุณได้พิจารณาอย่างได้อย่างเต็มที่เลยว่า ดีพอไหม มีข้อดีอะไร มีข้อเสียอะไรแบบนี้ดูกันไปอีกยาวๆกับคนนี้ แต่แนวโน้มดีนะครับ มีใบสรุปมาเป็น Lovers ผมไม่อยากจะเชียร์มากนักว่าให้คาดหวังคนนี้เป็นคู่รักได้ แต่ไพ่ Lovers ออกมาก็ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่า คนคนนี้ถ้าในระยะยาวไม่มีปัญหาใด ๆ กัน มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รัก อ้าวทายให้ตรงๆตามหน้าไพ่เลย The Lovers มามันจะทายเป็นอย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าถ้าคุณสมมุติคุณมีแฟนแล้ว หรือค้นพบทีหลังว่าเขามีแฟนแล้วแบบนี้อาจจะหยุดความสัมพันธ์ไว้ที่เพื่อนก็ได้ แค่เพื่อนแค่คนรู้จักแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าต่างคนต่างโสดทางสะดวกไม่มีพันธะใด ๆ ความเป็นคู่รักมันชัดเจนนะไพ่ Lovers มาเราก็ทายตามตรงตามนี้นะ บางคนบางคู่มันเหมือนชีวิตโชคชะตาเล่นตลกมาเจอกันในวันที่ต่างคนต่างมีคู่แล้วก็มี ดวงเป็นคู่ครองกันแต่มาเจอกันในวันที่สายไปแล้วก็มีอะไรแบบนี้ถึงให้เผื่อใจไว้หน่อย แต่ถ้าคุณก็โสดเขาก็โสดเช็คมาแล้วว่าโสดชัวร์แบบนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักคู่ครองได้ก็ลองเก็บคนนี้ไว้พิจารณาอีกสักคนนะครับเขามองคุณว่าคุณน่ารักมาก ไม่ว่าเขาจะกล้าเปิดเผยความในใจกับคุณแล้วหรือยังณเวลานี้ที่แน่ๆย้ำเลยว่าตามหัวข้อนี้เลยว่าเขาคนนี้คนลักษณะดังกล่าวกำลังมองคุณว่าคุณน่ารักมากๆ และอยากสานสัมพันธ์ด้วยประมาณนี้นะครับ คุณกองที่ 1 ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง 2 กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ pick a card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อ ใครกำลังมองว่าคุณน่ารักมากในสายตาเขา คุณน่ารักมากๆในสายตาใครตอนนี้มาดูกันคุณกองที่ 2 คุณได้ไพ่6ถ้วย Six of Cups คนกันเองแน่นอนแล้วก็ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยก็ได้นะครับ แล้วก็ The Hangman ดูเขาจะชอบคุณมานานแล้วนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีออร่ามากขึ้นฉายแววน่ารักมากยิ่งขึ้นไปอีกทำให้เขาคุณชอบคุณมากขึ้นไปอีกประมาณนี้ได้ ชัดๆเลยราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ช่วงนี้คุณออร่าพุ่งกระจายมากๆทำให้เขาชอบคุณมากขึ้นน่ารู้สึกว่าคุณน่ารักมากๆขึ้นเยอะเลย2ถ้วยโห Two of Cups มีความเป็นคู่กันด้วยนะ อย่างน้อยๆก็คู่มิตรคู่กัลยาณมิตร พัฒนาเป็นคู่รักได้ไหมบอกเลยว่าได้ใบนี้มานะ แต่ดูไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อน4เหรียญ Four of Pentacles คุณอาจจะมีปมบางอย่างในใจ อาจจะเคยเข็ดขยาดความรักมาหรือแม้แต่ไม่อยากสานสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ5ถ้วย Five of Cups ชัดเจนเลย คุณยังมีอดีตมีปมในใจหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน 7เหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์นี้ค่อยๆเติบโตได้ถ้าต้องการ แล้วก็โอ้โห6เหรียญ Six of Pentacles โอ้โห ถ้ารู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วชวนกันไปทำบุญบ้างก็ดีนะแล้วก็10ถ้วย Ten of Cups คุณกับเขามีความคุ้นเคยกันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันเลยในเบื้องต้นนะ แล้วก็ The Hierophant ความสัมพันธ์นี้ ปลอดภัยที่จะคบหากันไม่ว่าในสถานะอะไรสบายใจได้นะเดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่2ใครกำลังมองว่าคุณน่ารักมากๆในสายตาเขาใบแรกมาชัดเจนเลยพลังงานคนกันเองคนในสังคมของคุณคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเด่นชัดมากเพื่อนเก่าก็ได้คนรู้จักคนคุ้นเคยก็ได้นะคนที่เคยจีบกันมาแล้วจีบกันไม่ติดแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางแล้ววนกลับมาเจอกันใหม่ก็ได้หรือจะเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยรุ่นพี่รุ่นน้องแบบนี้ก็ได้เช่นกันเอาว่าเป็นคนคุ้นเคยกันแล้วกันถ้าคนที่มาใหม่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยไม่เด่นจีบกันออนไลน์ไม่เคยเจอหน้าไม่เด่นต้องเคยเจอกันแล้วหรือรู้จักกันอยู่แล้วมีตัวตนอยู่ในชีวิตกันแล้วแบบนี้เด่น เขามองคุณน่ารักมานานแล้วจริงๆคนเนี้ยเพียงแต่ว่าในอดีตอาจจะยังไม่มีโอกาสเผยใจหรือยังไม่มีโอกาสใกล้ชิดกันมากมายหรือเป็นการเก็บงำความลับในใจไว้เพราะกลัวอีกฝ่ายจะไม่คิดตรงกันแบบนี้ อารมณ์ประมาณเพื่อนชอบเพื่อนแล้วไม่อยากเผยใจกลัวเพื่อนไม่ชอบแบบนี้หรือคนกันเองที่ชอบคุณอยู่ชื่นชมคุณอยู่แต่ยังไม่กล้าเผยใจเขาชอบคุณมานานแล้ว แล้วยิ่งช่วงเนี้ยเขายิ่งมองคุณน่ารักมากขึ้นเลยมันเหมือนกับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคนเราพอเติบโตขึ้นในออร่ามันเพิ่มนะในบางคนที่ ราศีจับดวงดีคุณอยู่ในช่วงดวงดีนะครับมีโอกาสที่ตัวจริงของคุณจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมตามความหมายของราชินีเหรียญอยู่แล้วนะไม่ว่าตัวตนจริงๆของคุณจะมีความเพียบพร้อมขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ในสายตาเขาคุณน่ารักมากๆเลยคุณดูเพียบพร้อมน่ารักสุดๆออร่าคุณเปล่งรัศมีกระจายมากช่วงนี้นะครับนะเป็นช่วงดวงขึ้นก็ว่าได้คนดวงดีคนดวงขึ้นใครๆมองมาก็ชื่นชมเป็นส่วนใหญ่ สองถ้วยออกมาคุณกับเขามีความเป็นคู่กัลยาณมิตรชัดเจนสามารถคบหากันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องกันไปได้ยาวๆเลยในเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีอยากพัฒนาเป็นคู่รักถามว่าได้ไหมสองถ้วยนี้มันก็พัฒนาได้นะเพียงแต่ว่าตอนนี้อยากให้ ทบทวนกับตัวเองดีๆสักหน่อยเรียกว่าคุณอาจจะมีปมในอดีตมาปมบางอย่างเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือปมอื่นๆในวัยเด็กที่ทำให้คุณไม่กล้ารักใครไม่กล้าเปิดใจอะไรแบบนี้มันไม่ผิดที่คุณจะมีปมหรือมีอดีตมีความฝังใจบางอย่างแต่ใบนี้ออกมาก็แนะนำว่าถ้าคุณเปิดใจนะละอดีตละวางอดีตแล้วก็มองปัจจุบันได้คุณจะเจอของดีนะตอนนี้คุณรักตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่อย่ารักตัวเองมากไปจนกระทั่งกลายเป็นคนปิดกั้นปิดใจจนเกินไประมัดระวังให้ดีมันไม่ดีไม่ร้ายนะการปิดกั้นเนี่ยบางทีมันก็เป็นการเซฟตัวเองปลอดภัยแต่ในทางไม่ดีก็คืออาจจะทำให้เราพลาดโอกาสในการเจอสิ่งดีๆได้นะครับนะไม่ควรปิดกั้นตัวเองเกินไปเอาเท่าที่พอจำเป็นก็แล้วกันเอาแต่พอเหมาะสมนะ ถ้าคุณกับเขารู้จักกันดีอยู่พอสมควรอยู่แล้วเนี่ยใบนี้ออกมาแนะนำอย่างที่หนึ่งเลยคือถ้ามีโอกาสชักชวนกันไปทำบุญก็จะดีหรือมีกิจกรรมดีๆร่วมกันอยู่สม่ำเสมอจะได้เห็นตัวตนกันมากขึ้นเขาจะยิ่งชื่นชมคุณมากขึ้นไปอีกส่วนคุณจะชื่นชมเขาไหมชอบเขาแค่ไหนค่อยว่ากันในลำดับถัดไปความสัมพันธ์นี้เจริญเติบโตได้เจ็ดเหรียญในความสัมพันธ์ตีความว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้กันไปเธอมีข้อดีอะไรข้อเสียอะไรเราเข้ากันได้แค่ไหนครอบครัวเป็นยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ชอบเราไหมหรือว่ามีข้อติติงอะไรที่ต้องปรับปรุงตัวแก้ไขไหมอะไรแบบนี้ค่อยเติบโตไปได้เจ็ดเหรียญในความสัมพันธ์คือการค่อยๆโตค่อยๆพัฒนา พื้นฐานมันดีอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วแล้วเขาเองก็ชอบคุณชื่นชมคุณคุณเองก็รู้สึกดีกับเขาทั้งคุณและเขาตามพลังงานไพ่ดูจะมีความรู้จักกันดีในระดับหนึ่งเรียกว่าคุ้นเคยกันเหมือนเป็นคนครอบครัวเดียวกันเลยก็ว่าได้ยังบอกไม่ถูกและเป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแบบนี้เป็นไปได้ทำให้เกิดความคุ้นเคยได้ง่ายนี่คือความหมายที่1นะคุ้นเคยกันเหมือนคนในครอบครัวส่วนความหมายที่2คือมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักจนสร้างครอบครัวด้วยกันได้นี่อย่าเพิ่งทิ้งประเด็นนี้ตีความ2อย่างนะอย่างแรกเป็นเพื่อนสนิทมากๆที่คุ้นเคยเหมือนคนในครอบครัวประเด็นที่2มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองเป็นครอบครัวเดียวกันได้จะเกิดอะไรขึ้นก็ค่อยว่ากันพลังงานณเวลานี้บ่งบอกว่าเขาคบได้คนคนนี้ชื่นชมคุณและมองคุณว่าน่ารักมากๆพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมานะครับ The Hierophant บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้สะอาดปราศจากปัญหาใดๆเรียกว่าคบได้คบดีไม่มีปัญหาไม่ต้องหวาดระแวงใดๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาร้ายมีอะไรแอบแฝงหรือไม่เป็นความสัมพันธ์คลีนพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าคบไปเถอะคบไว้แล้วดีไม่ว่าจะดีมากดีน้อยอาจดีแบบจะพัฒนาเป็นคู่รักหรือดีแบบกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนสนิทกันแบบนี้ก็ดีทั้งนั้นกับคนคนนี้คุณไม่ต้องไปรีบเร่งอะไรจำใบเจ็ดเหรียญนี้ไว้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเองตามธรรมชาตินะครับไม่ต้องพยายามเร่งหรือไม่ต้องพยายามดึงให้ช้าไม่รีบไม่ช้าไปเรื่อยๆตามธรรมชาติแล้วดีเองคนลักษณะดังกล่าวชื่นชมคุณมากและมองคุณว่าน่ารักมากๆในสายตาเขาลองไปสังเกตดูนะเผื่อได้พัฒนาเผื่อได้คู่รักด้วยไม่แน่แล้วแต่บางท่านนะครับประมาณนี้นะโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี pick a card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อ ใครมองว่าคุณน่ารักมากๆในสายตาเขาเอ้ยคุณน่ารักมากๆในสายตาใครมาดูกันนะครับหัวข้อน่าสนใจเช่นเคยคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่3ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบปัญหาของฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งสองฝั่ง 8 ดาบ Eight of Swords ที่ผ่านมาอาจจะมีความทุกข์บ้าง เป็นธรรมดาคนเรามีทั้งทุกข์ทั้งสุขปะปนกันไป The Star เฮ้ยดีดีดีหนึ่งคือคุณดวงดีหรือ 2 คุณเจอคนเด่นคนดังคนที่มีความสะดุดตาแบบนี้ก็เป็นไปได้เนี่ยคนที่มีความโดดเด่นนะ แล้วก็ The Chariot โอ้โห หล่อสวย บุคลิกภาพดีปรูดปราดปราดเปรียวแบบนี้ <laughs> เป็นคนคล่องตัว แล้วก็ 8 ถ้วย Eight of Cups เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาได้รู้จักกันหรือเขาเข้ามาในชีวิตคุณช่วงที่คุณจะ move on จากปัญหาเก่าๆพอดีเลย 5ไม้เท้า Five of Wands มีคนอยากได้เขาเยอะเขามีเสน่ห์หรือฝั่งคุณก็ได้ที่มีคนอยากได้เยอะเช่นกันต่างฝ่ายต่างมีเสน่ห์มาเจอกันอ่ะ แล้วก็ 9 ไม้เท้า Nine of Wands ในความสัมพันธ์นี้บางทีอาจเกิดความท้อใจได้ว่าทำไมมันเหนื่อยจังเลยว่าทำไมต้องมีคนมาเกี่ยวข้องเยอะแยะ อย่าเพิ่งท้อใจ คุณวางตัวดีๆ ไปคุณน่ารักเสมอในสายตาเขาน่ารักมากๆด้วย เพราะฉะนั้นจะมีใครคนอื่นมากมายแค่ไหนเขาไม่สนใจเขาเพ่งเล็งเขามองมาที่คุณอยู่จับจ้องมาที่คุณอยู่ตอนนี้เขาสนใจคุณมากๆนะครับ 7 ถ้วย Seven of Cups ต่างคนต่างมีตัวเลือกไม่เป็นไรไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆดูไป ตัวเลือกมีทั้งดีและไม่ดีเดี๋ยวมาขยายความกัน ปิดท้ายใบสรุปด้วย 4 ไม้เท้า Four of Wands มันน่าจะมีความยินดีร่วมกันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะครับ ไม่มากก็น้อยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนี่ ท้ายดีไว้เลยกองนี้ ปิดท้ายดีมาก ถึงจะเริ่มต้นด้วย 3 ดาบ คุณไม่ต้องกลัว 3 ดาบนะ คุณกองที่ 3 มาขยายความกัน 3 ดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่า ไม่คุณก็เขาเคยมีปัญหาหัวใจมา ปัญหาหัวใจเป็นไปได้ทั้งเรื่องความรักหรือความเจ็บปวดเรื่องอื่นๆ ก็ได้ บางคนผิดหวังเรื่องอื่นๆมาก็ได้ หรือจะผิดหวังเรื่องความรักโดยตรงก็ได้นะ โดยตรงเลย หรือว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็เป็นไปได้ แล้วคุณก็เบื่อแล้วกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ คุณพยายาม move on ออกมา แต่บางทีคุณก็ยัง move on ไม่ได้เต็มที่ คุณยังปักใจในความสัมพันธ์เก่าๆ ปักใจในคนเก่าๆ บางคนบางท่านถึงกับรอคอยคนเก่า ซึ่งถ้าให้แนะนำตรงๆ ขออนุญาตแนะนำว่าไม่ต้องไปรอหรอก ดูคนใหม่ดีกว่า ประมาณนี้นะ คนใหม่มาแล้ว เป็นคนที่ดูโดดเด่น The Star มานี่ชัดเจน พลังงานเป็นฝั่งเขาก็ได้ หรือคุณเองก็ได้ที่โดดเด่นเช่นกัน โดดเด่นไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ก็ไม่แน่เพราะสมัยนี้ การสื่อสารทันสมัยสะดวกรวดเร็วคนมีชื่อเสียง อาจจะมาคุยกับเราก็ได้ หรือเราจะไปคุยกับคนมีชื่อเสียงก็ได้เช่นกันนะครับ และการมีชื่อเสียงก็ง่ายมากสมัยนี้สามารถออกสื่อได้ทุกช่องทางนะคนเรามีสื่ออยู่ในมือแทบทุกคนเลยนะ ประมาณนี้ตีความอีกอย่างได้ด้วยนอกจากความโดดเด่นมีชื่อเสียงแล้วยังเป็นคนบุคลิกรูปร่างหน้าตาดีหล่อสวยได้ด้วยนะครับ มีความกระฉับกระเฉงปรูดปราดปราดเปรียวทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว เป็นคนที่น่าสนใจอีกคนคนหนึ่งเลยนะ คนลักษณะดังกล่าวที่แวดล้อมคุณอยู่ตอนนี้จับตาดูดีๆ เขากำลังสนใจคุณ เขามองว่าคุณน่ารักมาก เขาเข้ามาในชีวิตคุณช่วงที่คุณกำลังจะ move on ได้พอดี ซึ่งผมมองว่าเป็นจังหวะที่ลงตัวนะ คุณกำลังจะ move on จากปัญหาเก่าๆได้ แล้วเขาก็เข้ามาพอดีแบบนี้ อะไรจะลงตัวขนาดนั้น ทำเป็นเล่นไป เนื้อคู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน ยังไม่ต้องคิดมากนะครับ อนุญาตให้ฟินล่วงหน้าได้ แต่เผื่อใจไว้นิดนึง เพราะว่าอย่างน้อยๆตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างก็ยังมีความชุลมุนในความสัมพันธ์อยู่ บางทีคุณที่พยายาม move on อยู่อาจจะ move on ได้ไม่เต็มที่ ยัง move on ได้ไม่สุด ยังมีความระลึกถึงเรื่องเก่าๆอยู่บ้าง รวมถึงฝั่งเขาที่อาจจะมีคนอยากได้เยอะ ยังมีเสน่ห์ยังร้ายกาจอยู่ในความเดอะสตาร์ก็ธรรมดาแหละ มีคนอยากได้เยอะ มีคนแวดล้อมเยอะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับคนคนนี้ถ้าเกิดขึ้นนะ มันจะอีลุงตุงนางมันจะเหนื่อยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ชวนให้ท้อใจหรือเปล่า หรือแม้แต่คุณขาดความมั่นใจว่าคุณจะดีพอสำหรับเขาหรือเปล่า หรือเขาจะจริงใจกับคุณไหมอะไรแบบนี้ มันจะเกิดความลังเลสงสัยได้ง่าย ไม่ต้องคิดมาก ถ้า สัญชาตญาณบอกว่าใช่เดินหน้าลุยไปเลย เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะครับ คนเราบางทีจังหวะดีๆ คนดีๆ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณในจังหวะที่คุณ move on พอดี ผมว่าเขาน่าจะนำพาอะไรดีๆมาให้คุณนะ เขามองคุณน่ารักมากแน่ๆ ไม่ใช่น่ารักเฉยๆ น่ารักแบบมีเสน่ห์ด้วย น่าค้นหาด้วย บางคนไม่รู้ตัวเองเพราะเราเคยชินกับตัวเอง แต่ว่าคนอื่นเขามองมาเขามองเราน่ารักมากๆ The High Priestess ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่คือพลังงานรวมดูได้หมด เป็นความมีเสน่ห์มากๆ เขาสนใจคุณมาก สายตาเขาจับจ้องอยู่ที่คุณแล้ว ต่อให้คนแวดล้อมเขาจะเยอะแยะขนาดไหน มีตัวเลือกเยอะแค่ไหน เขาจับจ้องมาที่คุณเป็นหลักๆเลย เพียงแต่ว่าตอนนี้การที่ต่างคนต่างมีตัวเลือกอาจจะทำให้ตัดสินใจยากสักหน่อย ก็แนะนำตรงๆว่าไม่ต้องรีบ เพราะบางทีอาจจะเป็นการเพิ่งรู้จักกันพอดีในจังหวะที่คุณกำลัง move on ดังกล่าว เขาเข้ามาดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรียกว่าเป็นช่วงเปิดใจก็ได้ เปิดใจดูซิ ตาคนนี้ยายคนนี้เข้าท่าไหม มาดีแค่ไหนจริงใจแค่ไหนสม่ำเสมอแค่ไหน นิสัยใจคอจริตตรงกันขนาดไหนลองพิจารณาใช้เวลานี้ทบทวนพิจารณาทบทวนดูได้ จะดูตัวเลือกอื่นๆพิจารณาควบคู่ไปด้วยก็ได้เป็นการเปรียบเทียบ ถ้าคุณต่างยังโสดไม่มีพันธะใดๆจะดูกี่คนก็ได้นะ เป็นการเปรียบเทียบเพื่อหาคนที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุดประมาณนี้ กองนี้ยังไม่ฟันธงให้ว่าจะได้เป็นคู่กันหรือไม่แต่พลังงานก็ดีเหลือเกิน สี่ไม้เท้าจริงๆนะ ถ้ามีไพ่คู่ครอง ถ้ามีไพ่เนื้อคู่ประกบนะ แต่งงานแน่นอนสี่ไม้เท้าเนี่ย แต่โอเคยังไม่มีไพ่เนื้อคู่ยังไม่มีไพ่คู่ครองสี่ไม้เท้าออกมาเดี่ยวๆ ผมทายว่าอย่างน้อยจะเกิดความยินดี อย่างน้อยที่สุดนะ จะได้มิตรใหม่ จะได้เพื่อนที่ดี หรือเมื่อคบคนนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นทยอยดีขึ้นโดยลำดับ อย่างน้อยๆก็มีความสดชื่นทางใจอะไรแบบนี้ ส่วนจะไปพัฒนากันต่อทางความสัมพันธ์ จะลองคบหากันดูไหม เป็นแฟนกันไหม หรือ จะแต่งงานวางแผนแต่งงานในอนาคตคิดไปไกลล่วงหน้าขนาดไหนขึ้นอยู่กับคุณทั้งสองคนจะไปตกลงกันแต่เอาจริงๆเรื่องแต่งงานผมยังไม่เชียร์สำหรับกองนี้เพราะมันยังไกลเกินไปสักหน่อยผมเชียร์แค่ว่า 1 ถ้าคุณ move on จากอดีตได้แล้วคบหาคนคนนี้คุณจะมีความสุขเขาชื่นชมคุณอยู่แล้วชื่นชอบคุณอยู่แล้วที่เหลือขึ้นอยู่กับว่าคุณจะชอบเขาแค่ไหนเข้ากันได้แค่ไหนแต่ดูทรงแล้วสี่ไม้เท้ามาความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนถ้าไม่ได้ลงเอยกันก็จะได้เป็นเพื่อนที่ดีมากๆอย่างน้อยอีกหนึ่งคนนะได้เพื่อนดีๆอีกหนึ่งคนนะครับประมาณนี้คุณกองที่3สบายใจได้คนนี้มาดี move on ปัญหาเดิมๆซะละทิ้งปัญหาเก่าๆปล่อยวางให้หมดแล้วก็เดินหน้าต่อไปชีวิตคุณไม่ได้จบสิ้นแค่ปัญหาเก่าๆคุณจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาอีกมากมายประมาณนี้คุณโชคดีแล้วนะสิ่งดีๆกำลังมารวมถึงเขาคนนี้ก็ด้วยเช่นกันคนที่มองว่าคุณน่ารักมากๆดังกล่าวนะครับขอโชคดีครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ไว้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปจะได้ไม่พลาดนะส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะครับเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ